วันนี้จะพาไปมูที่ไต้หวันใครมาไต้หวันห้ามพลาดมาวัดนี้ วัดหลงซานหรือเขามังกรนั่นเอง ทางวัดเนี่ยจะใหญ่โตมีพื้นที่กว้างขวางแต่ประตูตรงกลางด้านหน้าห้ามเข้าต้องเข้าประตูทางขวาคือประตูมังกรเขียวนั่นเอง แล้วเวลาออกต้องเข้าออกทางประตูเสือนะฮะ อันนี้เข้ามาแล้วอันดับแรกเลยก็คือมาที่พระพุทธเจ้า 3 องค์ก่อนนะครับ องค์อดีตองค์ปัจจุบันและองค์อนาคตคือพระศรีอาน มาไหว้ขอพรพระพุทธเจ้าทั้ง 3 องค์ เสร็จหลังจากนั้นเราก็จะไปต่อไปไหว้องค์พระประธานก็คือ องค์เจ้าแม่กวนอิมนั่นเองเดี๋ยวเรามาไหว้เจ้าแม่กวนอิมกันนะฮะนี่คือองค์ประธานองค์เจ้าแม่กวนอิม องค์ใหญ่โตสีทองอร่ามสวยงามมากๆครับ หลังจากนั้นก็ไปไหว้หมอยาใครต้องการจะขอพรเกี่ยวกับเรื่องให้หายป่วยมานะฮะส่วนต่อมานะก็คือเป็นไหว้เป็นหลวงองค์นี้ขอพรเกี่ยวกับเรื่องการเรียนการศึกษาต่อมาก็มาถึงองค์เจ้าแม่ทับทิมต้องมาขอพรเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางปลอดภัยนะฮะต่อมานะฮะก็มาที่องค์เทพเจ้ากวนอู ขอเรื่องของธุรกิจการทำมาค้าขายกำจัดสิ่งชั่วร้ายนะครับ และที่สำคัญพลาดไม่ได้เลย เทพแห่งความรักมาขอพรเรื่องความรักใครต้องการเนื้อคู่มาขอพร ตรงนี้ เขาบอกว่าได้ทุกคนแน่นอนถ้าขอพรได้ แล้วก็มาเสี่ยงกันนะครับว่าท่านจะให้หรือไม่ให้ โดยเอา2ตลับนี้มานะครับ ถ้าเกิดออกมาเป็นคว่ำทั้ง2อันถือว่าไม่ได้ ถ้าเป็นหงาย2อันให้คว่ำใหม่ ถ้าเป็นคว่ำอันหงายอันแสดงว่าท่านให้นะครับ ก็ลองมาโยนกันนะครับ จะมาขอตรงแห่งความรักก็ได้ ใครได้แห่งความรักแล้วต้องอย่าลืมด้ายแดงต้องเอามาด้วยนะครับ หลังจากนั้นใครต้องการของมูก็มาที่ตรงจุดซื้อขายของที่ระลึกนะ แล้วก็มาดูนะ มาเลือกเอาว่า อันไหนที่เกี่ยวกับโชคลาภเรื่องอะไร เสร็จเรียบร้อยอย่าลืมไป บนตรงกระถางธูปปลุกเสก ส่วนตรงนี้ก็เป็นทางออกนะฮะ เป็นทางออกประตูเสือขาวนั่นเองนะฮะ รอบวัดก็มีที่สวยงามให้ถ่ายรูปนะ มีปลาเห็นไหม แล้วก็หลังจากนั้นก็มีที่ถ่ายรูปมีน้ำตก มี มังกรด้วยนะครับ ใครเคยมาแล้วลองคอมเมนต์กันมานะครับ